สวัสดีค่ะ หมอจริงเจ้าของเพจหมอจริงเข้าใจวัยรุ่นนะคะ วันนี้หมอมีเซอร์ไพรส์ไลฟ์นะคะ หัวข้อที่ว่าอย่าโดนปล้น 5 วิธีจัดการเมื่อมีอารมณ์โกรธจัดขึ้นมานะคะ ก็วันนี้เนี่ยหมอจะมาคุยว่าเวลาที่เราโกรธจัดเนี่ยสมองเราเป็นยังไง แล้วเราจะมีวิธีจัดการกับมันยังไงนะคะ หลายๆคนก็คงเคยโกรธเนาะ เวลาที่เราโกรธเนี่ยเราก็พอจะจำได้ใช่ไหมคะว่ามันจะมีความคิดหลายๆอย่างที่เข้ามาว่าโอ๊ยเราอยากทำอย่างนั้นจังเลย เราอยากทำอย่างนี้จังเลย มันก็เลยเห็นเป็นข่าวออกมาบ่อยๆว่าเราเห็นข่าวคนที่ ขับรถเฉี่ยวชนกันแล้วชกต่อยกัน หรือเอาปืนมายิงกันเลยถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มีนะคะ หรือเราอาจจะได้ยินข่าวว่าภรรยาโกรธจัดเมื่อจับได้ว่าสามีมีกิ๊กก็เลยตัดเจ้าโลกของสามีอย่างเงี้ยค่ะ คือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างการกระทำที่มันเป็นผลพวงออกมาจากอารมณ์หรือความโกรธเนี่ย มันจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยกลับมาเสียใจทีหลังได้นะคะ ปรากฏการณ์ทางสมองอันนี้เนี่ยเรียกว่า amygdala hijack นะคะ amygdala แปลว่า amygdala เป็นชื่อของสมอง ส่วนที่เกี่ยวกับอารมณ์ การแสดงความรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน hijack แปลว่าปล้น hijack เนี่ยมักจะใช้กับการปล้นจี้เครื่องบินหรือรถไฟหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น amygdala hijack เนี่ยมันเป็นการอธิบายว่าเวลาที่เราโกรธจัดเนี่ย สมองส่วนที่ เกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์เนี่ยจะมีเลือดแล้วก็ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปเลี้ยงมากๆนะคะทำให้สมองส่วนหน้าหรือสมองส่วนที่เป็นความคิดเนี่ยเลือดแล้วก็ออกซิเจนไปเลี้ยงน้อย เราก็เลยทำอะไรตามอารมณ์ได้มากนะคะ มันมี การทดลองหนึ่งอะค่ะของนักประสาทวิทยาชื่อว่าแมทธิว ลิเบอร์แมนนะคะ เขาทดลองว่า ในสมองคนที่โกรธจัดเนี่ยพอเอามาทดลอง IQ แล้วเนี่ยปรากฏว่า IQ ลดลง 10-15 จุดนะคะ เพราะฉะนั้นคือไม่เกี่ยวว่าคนนั้นเนี่ยจบการศึกษาอะไรมา เคยทำดีอะไรมา เคยเป็นคนยังไง แต่เวลาที่โกรธจัดเนี่ยมนุษย์เนี่ยมี สิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ จะถูกสมองส่วนอารมณ์เนี่ยควบคุมไป แล้วก็อาจจะทำให้เขาทำอะไรที่เสียใจภายหลังได้นะคะ ทีนี้แล้วเราจะป้องกันมันยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่ามันโกรธขึ้นมานะคะ ในนิตยสาร Psychology Today เนี่ยเขาเสนอมา 5 ข้อด้วยกันค่ะ สมมุติว่าเวลาเราโกรธปุ๊บ หรือว่ามีอะไรมากระทบทำให้เรารู้สึกว่าอารมณ์ขึ้นปุ๊บหมอจะยก 2 ตัวอย่างที่หมอยกไปตอนแรกนะคะ ก็คือ 1 มีคนมาขับรถชนรถเรา หรือว่า 2 ก็คือจับได้ว่าแฟนมีกิ๊กนะคะ สมมุติว่า มีคนมาขับรถชนรถเราปุ๊บหรือแฟนมีกิ๊กปุ๊บอันดับแรกให้เราคิดว่า ตอนนั้นน่ะเราคิดอะไรอยู่พอเราโกรธเนี่ยความคิดมันจะเยอะเยอะเยอะมากเลยเนาะเราอาจจะคิดว่าโอ๊ยทำไมขับรถไม่ระวังอย่างนี้นะหรือว่าทำไมแฟนเราเป็นคนอย่างนี้เราทำดีทุกอย่างทำไมถึงตอบแทนเราด้วยการไปมีกิ๊กแบบนี้นะคะ พอเราคิดแบบนี้ได้ข้อ2นะคะให้ถามตัวเองว่าแล้วตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงฉันรู้สึกโกรธมากฉันรู้สึกเสียใจมากฉันรู้สึกอยากจะอยากเนี่ยเอาไว้ก่อนฉันรู้สึกอะไรให้พูดออกมานะคะเพราะว่าการที่ยิ่งเราคิดยิ่งเรารู้ว่าตัวเองคิดอะไรหรือเรารู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไงเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มออกซิเจนแล้วก็เลือดไปเลี้ยงสมองส่วนหน้าหรือว่าสมองส่วนที่คิดให้มากขึ้นนะคะ มาถึงข้อที่3คือให้ถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันอยากทำอะไรฉันอาจจะอยากไปต่อยคนที่ขับมารถชนฉันอาจจะอยากไปต่อยคนที่ ขับรถมาชนรถฉันหรือฉันอยากอาจจะ ไปเอาน้ำกรดสาดหน้าอันนี้ไม่ได้บอกให้ทำนะคะคือแต่ว่าตอนที่โกรธอ่ะนึกออกใช่ไหมว่าเราอยากจะทำอะไรบ้าๆบอๆทางนั้นแหละหรือว่าอยากจะไปทำลายข้าวของหรือว่าอยากจะไปตบเขา อะไรก็ตามนะคะแล้วก็อันที่4คือถามตัวเองว่าแล้วถ้าเราทำสิ่งนั้นหลังจากที่ เราคิดว่าเนี่ยตอนนั้นน่ะตอนที่เราโกรธเราอยากทำเนี่ยถ้าเราทำอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไปต่อยเขาเราอาจจะต้องขึ้นลงขึ้นศาลมีคดีทำร้ายร่างกายหรือถ้าเราเอาน้ำกรดไปสาดด้านยิ่งเข้าไปใหญ่เลยมันยิ่งไม่จบกันสักทีนะคะหลังจากที่เรากลับมาคิดว่าถ้าเราทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเป็นการให้ออกซิเจนแล้วก็สมองไปเลี้ยงสมองส่วนที่คิดมากขึ้นนะคะแล้วก็สุดท้ายถามตัวเองว่าอ่ะแล้วตอนเนี้ยเอายังไงตอนเนี้ยจะทำยังไงเนี่ยพอเราเริ่มผ่านแต่ละ step แต่ละข้อแต่ละข้อมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มเบาขึ้นเย็นขึ้นนะคะเราอาจจะบอกว่างั้นเดี๋ยวไปนั่งพักสักแป๊บไปซื้อกาแฟกินหรือว่าโทรหาแม่สักหน่อยหรือว่า อะไรก็ตามเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้ สมองส่วนที่เป็นส่วนอารมณ์เนี่ยมันลดปริมาณลงนะคะโอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้วันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ไลฟ์นะคะไม่ได้นัดล่วงหน้าแต่หวังว่าจะมีประโยชน์เพราะว่าล่าสุดเพิ่งมีเหตุการณ์ที่หลายๆคนก็เห็นอยู่เนาะคือในฐานะเราที่เป็นบุคคลที่3เราเห็นเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเราเห็นคนนั้นทำอันนั้นกับคนนี้คนนี้ทำอันนี้กับคนนี้เนี่ยเราเป็นคนดูมันก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้ amygdala hijack หรือการปล้นสมองไปของเราเนี่ยพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ย พอมันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยไม่แน่เราอาจจะทำแบบเขาก็ได้นะนึกออกใช่ป่ะมันไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นฝึกไว้ตั้งแต่ตอนนี้ดีที่สุดค่ะถามตัวเอง5คำถามตอนนี้คิดอะไรอยู่ตอนนี้รู้สึกอะไรแล้วตอนนี้อยากทำอะไรแล้วถ้าทำในสิ่งที่เราอยากทำตอนที่เราโกรธอ่ะจะมีผลกระทบอะไรตามมาพอเราคิดตรงนี้ได้แล้วสุดท้ายถามตัวเองว่าอ่ะแล้วตอนเนี้ยจะทำยังไงหมอเชื่อว่าถ้าเราผ่านทั้ง5ข้อนี้ค่ะ การที่เราจะโดนสมองส่วนอารมณ์ปล้นไปเนี่ยมันจะน้อยลงนะคะแล้วก็จะกลับมาทำอะไรอย่างมีสติมากขึ้นเนาะสุดท้ายนี้อยากฝากว่าเราห้ามไม่ให้ตัวเองโกรธไม่ได้นะคะเราเป็นมนุษย์เนาะมันมีสมองส่วนอารมณ์เข้ามาขนาดพระสงฆ์องค์เจ้าบางคนท่านยังบอกเลยว่าจริงๆแล้วท่านก็ยังมีอารมณ์อยู่นะยังโกรธอยู่นะยังรู้สึกอยู่เพียงแต่ว่ามันเข้ามาทำอะไรท่านไม่ได้เท่านั้นเองแต่อย่างเราเป็นมนุษย์อะเนาะหมอจะฝากไว้ว่าเราห้ามไม่ให้โกรธไม่ได้นะคะแต่เราจัดการกับตัวเองเมื่ออารมณ์โกรธมันเกิดขึ้นได้ค่ะโอเควันนี้ลาไปก่อนอย่าลืม anyone can be anything วัยรุ่นทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้หากได้รับแรงบันดาลใจและคำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย